ค่ะ
เราพูดกันเสมอเลยกับเรื่องของปัญหายาเสพติด
อืม
ทำไมมันถึงระบาด
อืม
ทั่วทั้งเมืองเลยคุณผู้ชม แต่ว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามอย่างหนักนะคะในการที่จะปราบปราม อย่างกองกำลังผาเมืองเนี่ยก็มีการลาดตระเวนหาเบาะแสอยู่ตลอด ล่าสุดค่ะมีการไปปะทะกันกับทางคาราวานขนยาเสพติด แล้วยิงปะทะกันจนมีผู้เสียชีวิตไปสองคนค่ะ แล้วก็ยึดยาบ้าได้อีกกว่า สี่แสนเม็ดด้วยจุดปะทะเนี่ยอยู่บริเวณทางลงบ้านหนองเต่านะคะตำบลม่อนปิ่น อำเภอฝาง จังหวัดเชียงใหม่ เสียงปืนดังรัวเลยประมาณ สิบ นาที ก่อนที่กองกำลังไม่ทราบฝ่ายค่ะ ฝั่งนั้นอ่ะเขามีอาวุธครบมือด้วยนะ
ค่ะ
มากันประมาณ หกถึงแปด คน จะทิ้งสัมภาระแล้วก็ล่าถอยข้ามกลับชายแดนไทยเมียนมา แล้วลองคิดดูสิว่าถ้าไม่เจอเจ้าหน้าที่ที่คอยตรวจตราอยู่เนี่ย
อืม ค่ะ
ยาบ้ากว่า สี่แสน เม็ดนะคะ
อืม
จะเข้ามาในประเทศเราหรือส่งต่อไปยังประเทศที่สามหลังเกิดการปะทะเนี่ยหน่วยเฉพาะกิจชัยยานุภาพและชุดปฏิบัติการพิเศษ ห้าศูนย์หนึ่ง กองกำลังผาเมือง ก็ปิดล้อมพื้นที่ค่ะ แล้วก็รอทีมสนับสนุนมาตรวจสอบ ปรากฏพบผู้เสียชีวิต สอง คนด้วยกัน แล้วก็ไปเจอกระสอบที่ถูกดัดแปลงเป็นเป้สองใบ พอเปิดไปด้านในเจอยาบ้ากว่า สี่แสน เม็ด แล้วก็ปืนลูกซองอีกหนึ่งกระบอกนะคะที่ตกอยู่ในที่เกิดเหตุ ทางรองผู้บัญชาการกองกำลังผาเมืองก็แสดงความเป็นห่วงตามแนวชายแดนด้านอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่เพราะว่าเป็นเส้นทางที่กองกำลังไม่ทราบฝ่ายเนี่ยเขามักจะใช้พวกแบบช่องทางธรรมชาติ
ค่ะ
ลำเลียงยาเสพติดค่ะจนเกิดการปะทะกันกับเจ้าหน้าที่ก็หลายครั้งแล้ว ครั้งหลังสุดเนี่ยคือ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมานะคะกองกำลังผาเมืองโดยกองร้อยทหารม้าที่สามหน่วยเฉพาะกิจชยานุภาพปะทะกับคาราวานยาเสพติดบริเวณเส้นทางบ้านขอบด้งตำบลม่อนปิ่นอ่ะตำบลเดียวกันเลยนะตำบลม่อนปิ่นนะครั้งนั้นเจ้าหน้าที่วิสามัญฆาตกรรมกลุ่มผู้ลำเลียงยาเสพติดเสียชีวิตไป
ค่ะ
สี่ คนค่ะ ยึดของกลางเป็นยาบ้าได้ สี่แสน เม็ด เฮโรอีนหนัก ห้าร้อย กรัมนะคะ แล้วก็ปืนลูกซองประดิษฐ์อีกหนึ่งกระบอกนะคะ คือเวลามันการมีการยิงปะทะกันเนี่ย
ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่เขาก็เสี่ยงชีวิตทุกครั้งนะคะเพราะว่าเราไม่รู้หรอกว่าเวลาฝั่งนู้นน่ะฝั่งตรงข้ามเขายิงสวนเข้ามาเนี่ย
อืม อืม
จะมาโดนเจ้าหน้าที่ของเราไหมนะคะนี่ก็คือเป็นเรื่องที่เจ้าหน้าที่เขาเสี่ยงชีวิตอยู่ทุกวันจริงๆนะ
ใช่ อืม ทำงานกันอย่างแข็งขันนะ ส่งกำลังใจให้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ